ย้อนกลับไปก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะเอาชนะเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ผ่านมา ชาบี อลอนโซ่กุนซือของราชันชุดขาว ถูกถามถึงอดีตลูกน้องเก่าของเขา อย่างฟลอเรียน เวียร์ตซ์ที่กำลังดิ้นรนในการเรียกฟอร์มการเล่นกับลิเวอร์พูลอยู่ในเวลานี้ ซึ่งอลอนโซ่ยิ้มและตอบอย่างมั่นใจออกไปว่า การเริ่มต้นที่ย่ำแย่ของฟลอเรียน เวียร์ตซ์กับลิเวอร์พูลเหรอ ไม่เลย ผมไม่สงสัยเลยว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับที่นั่น มันเป็นแค่เรื่องของเวลาเท่านั้น มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับเขา เพราะเขาใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ที่เยอรมนี และการตัดสินใจย้ายออกไปเผชิญกับลีกใหม่ ผู้คนใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา แต่สำหรับเขาแล้วมันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นจริง ๆ จากนั้นในเกมนี้เวียร์ตซ์กลายเป็นผู้เล่นพรีเมียร์ลีกเพียงคนเดียว ที่สร้างโอกาสการเล่นแบบ Open Play ได้มากถึง ห้า ครั้งขึ้นไปในเกมเดียว และเป็นผู้เล่นที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดในเกมนี้ และแน่นอนว่าเกมนี้เวียร์ตซ์ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากทั้งอาร์เนอร์เฮดโค้ชหงส์แดง และเพื่อนร่วมทีมของเขา รวมไปถึงกูรูและอดีตนักเตะในอังกฤษมากมายอีกด้วย ที่จะสื่อก็คืออลอนโซนั้นรู้ดีที่สุด รู้ดีกว่าใครๆ อย่างแน่นอนในเรื่องนี้